สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมนะครับ เพชรจากช่องโอปป้าเลี้ยงไก่ วันนี้ผมจะพามาดูลูกของแม่มนมรกต ส่วนพ่อก็คือเจ้าแดงเพชรฆาต หลังจากที่เราทำการแยกออกจากแม่ของเขาแล้ว ไก่จะโตเร็วและใหญ่แค่ไหน มาดูด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้2อาทิตย์แล้วครับ ไก่ได้2อาทิตย์แล้ว ส่วนหัวอาหารที่ผมให้ก็คือหัวอาหารหมูใหญ่ ผมก็ใช้ครกตำนะแรกๆบดให้ละเอียดให้เท่ากับหัวอาหารไก่แรกเกิดก็ให้เขากิน แต่วันนี้ผมแช่น้ำให้เขากินครับ ผมจะใช้สูตรเดิมนะครับ เพราะว่าไก่ก็โตขึ้นแล้ว น่าจะกินได้อยู่ ส่วนเวลาที่ผมให้กินนะครับ ก็คือให้กินทั้งวันเลยครับ ผมคิดว่าถ้าไก่แรกเกิดเขารับสารอาหารที่เพียงพอไก่ก็จะโตเร็วและใหญ่ด้วยนะครับ ชอบแบบไหนก็ได้ครับ ให้กิน2เวลาก็ได้ก็คือตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น หรือว่า3เวลาก็ได้ก็คือตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นก็ได้นะครับ เพื่อนคนไหนชอบแบบว่าให้หัวอาหารไก่แรกเกิดก็ได้นะครับ คือคนเราเลี้ยงไก่ไม่เหมือนกันครับ หลายคนหลายสูตรนะครับ EP หน้าผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็คือรุ่นพี่ครับ รุ่นที่1ก็ใกล้จะ3เดือนนะครับ วันที่17นี้ก็3เดือนแล้วครับ ไก่จะอ้วนต้องดูที่ท้องนะครับ นี่ครับ ที่ท้อง โอ้โห อ้วนมากๆ นี่ครับ อ้วนมากๆครับท้อง เดี๋ยวจะให้ดูลูกของเจ้าแดงเพชรฆาต แบบว่าได้พอนะครับ นั่นก็คือมีขนที่เท้านะครับ บอกตรงว่าสวยมากๆครับ อ้วนด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนชอบก็เอาไปใช้ได้นะครับ สูตรผมนะครับ ผมไม่ห่วงไม่ห้ามนะครับ ผมมีอะไรผมก็จะแบ่งปันเพื่อนๆนะครับเพื่อนคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆ จะได้มาแบ่งปันอะไรแบบว่าที่ผมเลี้ยงมานะครับ ยังไงก็ลากันในภาพนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ